สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดียามบ่ายนะครับวันนี้ บ้านเพื่อนๆฝนตกหรือเปล่านะบ้านผมก็ฝนตกแล้วแต่ว่า มันก็แค่โฉบๆนะไม่ถึงกับ ดินเปียกก็เห็นไหมเห็น มีรอยเม็ดฝนนิดนึงนี่ แต่ว่า เหมือนเดิมนะครับก็แค่แบบพอหายเป็นฝุ่น อ้อยก็ไม่ได้น้ำอะไรหรอก <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วน่าจะหมดแล้ว นะครับ มีแดดมีอะไรแล้ว วันนี้ก็ตัดท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50เมื่อเช้านะเดี๋ยวมาเล่า เมื่อเช้ามีคนคือ 2-3 วันเนี้ยมีคนโทรมาหาผม3คน ถามเหมือนกันเลยว่า จะเริ่มต้นอยากปลูกอ้อยเนี่ยควรปลูกอะไรดีผมแนะนำครับสุพรรณบุรี50นะหรือสุพรรณบุรี50ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ เนี่ยคือหนึ่งสายพันธุ์ที่ทุกคนต้องเริ่มจากตรงนี้เพราะหนึ่งปลูกง่ายเจริญเติบโตไวได้ผลผลิตนะครับ ไม่ผิดหวังนะรสชาติกลิ่นแล้วก็สีของน้ำอ้อยนะก็คือมาตรฐาน ซึ่งมันติดตลาดไปแล้วนะครับถ้าใครอยากจะเริ่มปลูกก็แนะนำพันธุ์นี้ซื้อที่ไหนก็ได้ฮะซื้อกับใครก็ได้ YouTube ไหนก็ได้ที่เราเชื่อถือว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่มัน ตรงสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ที่เป็น50จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือผมเนี่ยแนะนำนะว่าควรจะ เลือกสุพรรณ50ก่อนอันดับแรกเลยหรือใครที่ อยากจะ มีสายพันธุ์อื่นด้วยเนี่ยก็ค่อยๆขยับขยายไปนะก็ลอง ดูใน YouTube ว่าเขามีพันธุ์อ้อยอะไรขายกันบ้างนะครับแต่อยากโดย เริ่มนะครับ โดย เริ่มต้นนะอยากให้ทุกคนเริ่มจากสุพรรณ50ก่อน นะแล้วค่อย หาสายพันธุ์อื่นมาลองนะลองปลูกลองคั้นลองชิมดู ลองไปขายดูว่ามันติดตลาดไหม นะครับส่วนผมก็ อยากจะ แนะนำนะครับ เอาแค่ชื่อไว้ก่อนนะลองไปหาศึกษาดูก่อนนะไม่อยากจะ ให้เพื่อนๆไปปลูกพันธุ์อื่นก่อนสุพรรณนะอยากให้ปลูกสุพรรณดูก่อน ของผมนะผมก็จะมีที่ผมขยายเริ่มที่จะขยายให้มันมีติดสวนผมไว้นะ นอกจากสุพรรณ50ที่ผมใช้คั้นเป็นหลักเนี่ยก็จะมี นอกเหนือจากสุพรรณก็เหลืองเกษตรศาสตร์60นางนวล สุพรรณบุรี1สายน้ำผึ้งแดนใต้ ประมาณแล้วก็เขียวลาวก็เริ่มเอามาปลูกนะครับ นี่แหละ ก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำที่ผม ปลูกเพื่อที่จะ ใช้ในการ เผยแผ่ สายพันธุ์ต่อไปแล้วก็ ปลูกคั้นน้ำไปด้วยนะ มีคนถามก็ขายก็แบ่งไป ไม่มีคนซื้อก็คั้นเอง นะเพราะมันเป็นอ้อยคั้นน้ำได้ทั้งหมดเลยที่ผมกล่าวมาก็จะติดไว้นะครับ ที่สวน ส่วนถามว่า RK03 เมโลไหมเซาของเวียดนามสีสำโรง1 เอ้าทำไมมันไม่เอามา ผมก็มีแต่ทำไมไม่เอามาบอกว่าเอ้ยมันเป็นอ้อยคั้นน้ำมันก็คั้นน้ำได้นะแต่ว่ามันมีจุดที่ มันมียังมีจุดที่ ยังไม่สมบูรณ์สำหรับการปลูก สำหรับพื้นที่ของผมนะหนึ่ง ถ้าเป็น สีสำโรงนี่โคตรอร่อยเลยอร่อยมากๆเลย นะครับแต่ว่ามันขาดน้ำไม่ได้อันนี้คือปัญหาแล้วก็มันก็ไม่ค่อยชอบดินทรายเท่าไหร่ นะครับ คือเราต้องประคบประหงมมันสักหน่อยนะสำหรับสีสำโรง นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอ้อย RK03 อันนี้ก็จะรสชาติอร่อยนะอร่อยสีสวยแต่ถ้าปลูกโดนน้ำท่วมบ่อย สีก็ไม่สวยเหมือนกันสำหรับน้ำอ้อย RK แต่ว่ารสชาตินี่อร่อยนะหอมคล้ายกลิ่นน้ำมะพร้าวอ้อยเวียดนามก็เหมือนกันนะครับ นะก็มีติดไว้ผมก็มีติดไว้ให้เรียนรู้ แล้วก็ใครอยากได้ก็แบ่งไปแต่ว่า ถ้าจะเอามาคั้นน้ำขายเป็นหลักเนี่ย ทั้งเวียดนามและก็ RK03 เนี่ยมันลำค่อนข้างแข็งไปหน่อย สำหรับผมคิดว่าอายุการใช้งานของเครื่องคั้นมันควรจะยืนยาว แต่ถ้าเราไปใช้อ้อยพวกนี้มาคั้นน้ำขายจริงคือเวลามันแข็งนะลำมันค่อนข้างแข็งไปหน่อย นะครับกัดเนื้ออ้อยนี่กัดไม่ลงเลยสำหรับ RK กับอ้อยเวียดนาม นะครับ แต่ผมก็มีนะมีไว้เพื่อ เรียนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเรียนรู้นิสัยของอ้อยเรียนรู้ลักษณะของอ้อยแต่ละพันธุ์ นะครับก็ ผมก็จะพยายามลดปริมาณลงนะอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์อะไรที่สำหรับตัวผมนะ ไม่ได้เกี่ยวกับท่านอื่นว่าท่านอื่นอาจจะชอบต่างกันไปแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมก็จะเหลือไปแค่ อ้อยที่เป็นถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำจริงๆจัง ที่จะเป็นสามารถขายได้สำหรับผมนะ ทั้งขายน้ำด้วยทั้งขายพันธุ์ด้วยเนี่ยก็ หนึ่งเลยสุพรรณ50สุพรรณบุรี1เหลืองเกษตรศาสตร์60นางนวล สายน้ำผึ้งแดนใต้แล้วก็จะเอาเขียวลาวมาเสริมด้วยอันนี้ก็คือพันธุ์ที่ว่ามันขายมันเอาไปขายได้เพราะผมเคยกินมาแล้ว มันได้นะมันได้ จะพยายามเอาอื่นมาเสริมอีกนะครับเดี๋ยวถ้ามีพันธุ์อื่นก็จะเอามาเสริมอีกส่วนสิงคโปร์น้ำผึ้งเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ดีแต่มันหวานช้าไปหน่อย นะครับมันหวานช้าไป ไม่หน่อยแหละมันต้อง13เดือนน่ะผมว่ามัน13เดือนมันยังหวานอ่อนอยู่เลยนะแต่สีน้ำมันโอเคนะสำหรับสิงคโปร์น้ำผึ้ง เป็นอ้อยที่ใช้ชื่อเรียกนะครับไม่ได้มี พันธุ์รับรอง เหมือนนางนวลนั่นแหละนางนวลก็ไม่เห็นไม่รู้ว่ามีพันธุ์รับรองหรือเปล่าแต่ว่า เป็นอ้อยที่มันปลูกแล้วได้ผลผลิตรสชาติดีผมก็เลยเอามาปลูก สำหรับนางนวลนะ เนี่ยอันนี้ก็คืออ้อยที่ผมแนะนำคร่าวๆนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะปลูกจริงๆอยากจะเริ่มต้นจริงนี่ครับนี่สุพรรณบุรี50นี่ ไปหามาปลูกกันได้เลยนะครับนี่สุพรรณ50ปลูก แล้วแต่กอดีมากๆด้วย สำหรับสุพรรณ50นี่คือ โอ้ยไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ ถ้าใครที่จะปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับนี่ครับสุพรรณบุรี50ยืนพื้น เพียงแต่ว่าคั้นให้มันทัน คั้นให้มันทันหมายถึงว่าอย่า อายุสัก13